สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาปลดล็อกนะคะ ให้เราได้มีเงินล้านสักกะทีค่ะนะทุกคนอ่ะมีใครบ้างที่แบบอยากมีเงินเก็บหลักล้าน อยากมีรายได้หลักล้านนะคะ แต่ไม่ใช่แค่ความอยาก ถ้าลงมือทำคุณทำได้จริงค่ะ อ่า เราเป็นใครสวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะ เราชื่อนิตยากรสุภาเป็นเจ้าของแบรนด์ขายสบู่ล้างหน้าชื่อว่าสบู่ทับทิมหน้าใสค่ะ ชื่อว่าแบรนด์วินนั่นเองค่ะ พาปังพารวยนะคะ ทุกคน เราก็มาสวมกันเป็นนะคะเทรนเนอร์นะคะ เป็นครูนะ ในเรื่องของกฎแรงดูดกฎจักรวาลนะคะ ในเรื่องของการสอนทุกคนให้ขายของออนไลน์ค่ะ เป็นนักธุรกิจบนโลกออนไลน์นั่นเองค่ะ ในยุคสมัยนี้นะคะ กดไลค์กดแชร์ช่วยเหลือผู้คนไปด้วยกัน ด้วยความที่พี่ก็นะ ไปเจอคลิปหนึ่งที่แม่ครูลุงสอนค่ะ เราก็เลยอยากจะมาเอาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆค่ะ โปรแกรมจิตไปด้วยกันค่ะ มีใครบ้างไหมที่มีปัญหาเรื่องนี้ค่ะ เช่น ปัญหาเรื่องการเงิน เงินไม่พอใช้ เงินขาดมือ ค้าขายไม่ค่อยดี หรือแม้กระทั่ง สิ้นเดือนมาก็แบบจะมีคำโมเมนต์นี้อยู่ในจิตใต้สำนึกตลอดเลยว่า อ่ะ เครียดกินเหล้าหรือแม้กระทั่งซับจางอะไรประมาณนี้ค่ะ ทุกคนชอบพูดคำพูดเหล่านี้กับตัวเองอยู่ไหมคะ หรือคำว่าไม่มีเงินหายาก หามาได้ทำไมต้องมีแต่รายจ่ายอะไรเยอะแยะไปหมด หามาได้ใช้แต่หนี้อะไรประมาณนี้ มีคำโมเมนต์อะไรแบบนี้ไหมคะ นิดเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ค่อนข้างที่อยากจะประสบความสำเร็จเรียนรู้การพัฒนาตัวเอง โฟกัสในเรื่องของการทำธุรกิจ อยากให้ตัวเองมีรายได้เลี้ยงดูครอบครัว แล้วเราจะมาบอกเพื่อนๆว่าอะไรที่มันฉุดรั้งความสำเร็จของเรา แต่เราแบ่งปันมาก่อนหน้านี้แล้ว ทีนี้ให้เราหยุดพูดคำพูดลบๆไป แต่วันนี้จะพาเพื่อนๆเน้นเรื่องการโปรแกรมจิต การเงิน ประมาณ สิบเก้า วันค่ะ <coughs> ทำไมจิบเหรอ ขอบคุณครับ แล้ว สิบเก้า วันเนี้ยที่คุณมาเห็นเราในคลิปเนี้ย คุณมีสัจจะวาจาร่วมกันได้ไหม ว่าจะมาเปลี่ยนแปลงชีวิตไปด้วยกัน ตัวนิดเองอ่ะ เปิดรับตัวแทนจำหน่ายจำนวนมาก ตั้งแต่เปิดบิน สิบ ก้อนขึ้นไป ยัน หนึ่งหมื่น ก้อน เราอยากได้ดิวเลอร์นะคะ ประมาณ ทีแรกเราก็เอาแค่น้อยเดียวนะทุกคน สามสิบ คนมันน้อยไปไหม เออนะ เออนะ สามสิบ คนไม่น้อยหรอกเนาะ เลขเนี้ยจริงๆอ่ะมันเป็นเลขคี่เนาะ เราหรือว่าเราจะเอา สามสิบเก้า คนดีวะ เลขอะไรเลขเก้า เลขสี่สิบเก้า เลขอะไรมันเป็นเลขคู่วะทุกคน ยี่สิบ คนก็รอดแล้วทุกคน อ่ะ เชื่อไหม ยี่สิบ คน สามสิบ คนก็ดี ชีวิตดีขึ้นได้ ถ้าไอ้สามสิบ คนนี่แม่ง มันไม่เล่นๆ มันเอาจริง เราต้องการปั้นเพชร เราก็ต้องเป็นเพชรก่อน เราสมมติว่าเราเป็นองค์พ่อพิฆเนศแล้วกันวันนี้ เราอ่ะก็ต้องเป็นองค์พ่อพิฆเนศก่อนองค์พ่อพระพิฆเนศ ถึงจะมาสามสิบคน เช่นเราเป็นปู่ศรีสุโธคุณก็ต้องเป็นปู่ศรีสุโธได้ก่อน คุณก็ต้องรักตัวเองและรักคนอื่นก่อนค่ะนะ สิ่งสำคัญเลยวันนี้เราจะประสบความสำเร็จไม่ได้เลยถ้าหากว่าเราไม่รักตัวเองค่ะนะเราต้องรักตัวเองก่อนค่อยไปรักคนอื่นค่ะทีนี้มาเอาคำสั่งจิตไปค่ะ คุณจงไปทำการบ้าน นอกเหนือจากที่ ครูแบ่งปันได้นะคะวันนี้ครูอยากจะบอกทุกคนว่า ทุกคนสามารถเป็นครูที่ดีได้สั่งจิตตัวเองค่ะฉันเป็นคนดีได้ฉันเป็นคนที่คิดดีพูดดีทำดีและก็ชื่นชมผู้อื่นเป็น ฉันจะเป็น แม่ที่ สอนลูกให้เก่งให้หาเงินเก่งหาเงินเองได้เยอะขึ้น และให้เขาอ่ะลูกทีมของเราหรือลูกศิษย์ของเรา เห็นคุณค่าในตัวเอง ว่าเขาหาเงินเยอะๆได้ เขารวยได้ เขาสุดยอดได้ เขาจะไม่ อิจฉาใครแล้วเขาจะไม่ไปดูถูกใครแล้วเขาจะไม่ไปด่าไปว่าหรือไปตัดสินใครอีกแล้ว ฉันพอแล้วและฉันจะไม่รักใครมากอีกแล้วไม่ต้องอยากให้ใครมารักเรานะใช้คีย์สำคัญขององค์พ่อพระสังกัจจายค่ะ ท่านเป็นพระอรหันต์ที่ หล่อหน้าตาดีสมัยเป็นมนุษย์นะ ยังพี่ยังไม่ได้บวชอ่ะมีสาวรักชอบมาก แต่ท่านรู้สึกว่า วุ่นวายผู้หญิงพวกนี้มาวุ่นวายกับท่านเหลือเกินท่านไม่ชอบนะท่านก็เลยไปบวช ไปบวชไปปฏิบัติธรรมทำตัวดีมาก คิดดีพูดดีทำดีชอบช่วยชอบช่วยคนชอบคือแบบว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยจะบอกให้ องค์พ่อพระสังกัจจายเนี่ย ไปหาผู้เป็นผู้หลักผู้ใหญ่อะที่เป็นหัวเมืองเป็น พระมหากษัตริย์เป็นอะไรแบบเนี้ย ให้บอกให้เขาทำความดี ช่วยเหลือช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันหน่อย คือคนนั้นคือเขาทำตัวไม่ดีไงค่ะแล้วทีนี้ เราก็ไม่รู้ว่าจากชื่ออะไรเราเคยไปเรียนรู้มาก่อนนะทุกคนนะแล้วทีนี้ท่านก็ยอมทำได้ พระสังกัจจายเดินไปบอกท่านสมมติว่าเราขอพรพระสังกัจจายเนาะอ่ะหนูหนูขอโชคขอลาภหลวงพ่อพระสังกัจจายได้ไหมคะ หนูอยากเอาเงินมาดูแลสุขภาพหลวงพ่อช่วยแต่ต้องสวดคาถาท่านนะอ่ะ จริงๆคุณต้องสวดคาถาท่าน อิมินา สักกาเรนะสาวกสังโฆกัจจานะเถโรมหาเตชะวันโตพุทธโภวะโหปาริติมิตาโลอิทธิลิติตะมรณังสรตังคชะสรณังคชามิ หลวงพ่อเจ้าขาหรือบารมีองค์พ่อพิฆเนศบารมีเทวดาสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดิน ตอนนี้หนูกำลังทำความดีอยู่ในเรื่องของกฎแรงดูดกฎจักรวาลหนูมีคอร์สฟรีในการสร้างตัวตน หลวงพ่อและสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าขาจงช่วยให้หนูทำในสิ่งที่มีประโยชน์นี้ภายในสิบเก้าวันนี้ขอให้หนูแบบ หนูขอเงิน จากการที่มีใครให้มาก็ได้หรือมีโชคมีลาภสักครั้งหนึ่งในชีวิตหนูขอถูกลอตเตอรี่สักหนึ่งใบ แล้วแต่หลวงพ่อจะให้เออถ้าเราบอกว่าแล้วแต่ครูบอกว่าห้ามให้ระบุเช่นหนูขอถูกลอตเตอรี่ เท่าไหร่ถึงหนูถึงจะรอดหนูถึงจะรวยปีเสียไม่ขอถูกลอตเตอรี่อ่ะเช่น หนึ่งแสนบาทขึ้นไปหนูถึงจะรอดหนูจะรวยหนูก็ขอหนึ่งแสนไปเลยแล้วก็ปล่อยวางว่าเราได้หนึ่งแสนแล้วนะขอบคุณ หลวงพ่อขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประทานพรให้เงินหนึ่งแสนภายในสิบเก้าวันนี้ง่ายๆสบายๆนะคะขอบคุณนะที่ให้หนูค้าขายดีค้าขายปังให้รอดให้รวยถ้าหากหนูได้เงินตั้งแต่หนึ่งแสนบาทขึ้นไปหนูจะช่วยเหลือผู้คน ทีนี้ อย่างพี่ไม่เคยขอหนึ่งแสนนะยกตัวอย่างเนาะ พี่ขอหนึ่งล้านบาทนะขอบคุณนะหลวงพ่อพระสังกัจจายหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ข้าพเจ้าเคารพนับถือหรือปีเสียหรือบารมีบุญกุศลที่ข้าพเจ้าเคยทำมาแต่ท้าวเวสสุวรรณโน หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินขอบุญใดๆที่ข้าพเจ้าได้ทำมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนี้หนุนนำให้ข้าพเจ้า หนึ่งในสิบเก้าวันนี้ให้ลูกค้าขายสบู่ล้างหน้าขายดีขายปังมีกัลยาณมิตรมีลูกค้าที่น่ารักมาอุดหนุนสบู่ล้างหน้ากับลูก อ่าสามสิบก้อน แล้วก็มาช่วยกันเปิดบิล เป็นหมื่นๆก้อนด้วยเธอขอให้ลูกได้มีรายได้เดือนละล้านง่ายๆสบายๆแช่แป้งนอนมาด้วยเธอขอให้มีแต่คนรักลูกเชื่อและศรัทธาในตัวลูก โอนเงินสั่งซื้อสบู่สั่งจองสบู่เยอะแยะมากมายค้าขายดีร่ำรวยด้วยเธอขอให้สมปรารถนาถ้าหากว่าวันหนึ่งหนู สิบเก้าวันเนี้ยหนูทำสำเร็จพันสำเร็จ หนู หลังจากที่หนูไปรักษาตัวเองหนูจะทำให้พวกเขามีชีวิตดีขึ้นไปด้วยกัน หรือความรู้ที่หนูแบ่งปันตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันในช่อง YouTube นี้ เป็นความรู้ที่แท้ที่แท้จริงไม่เคยหลอกลวงใครทั้งสิ้น ขอให้ผลบุญที่ข้าพเจ้าเคยช่วยใครมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนี้ผลบุญนั้นจงหนุนนำให้ข้าพเจ้าได้ค้าขายดีเฮงๆปังๆรวยๆด้วยเถิดขอบคุณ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  นี่แหละอธิษฐานขอให้ลูกมีความสุข ขอบคุณนะฉันอนุญาตให้ตัวเองมีความสุขแล้วทีนี้เงินค่ะ อันนี้คือคำสั่งจิตเกี่ยวกับเรื่องเงิน สมมติว่าอันนี้ วันนี้เรามีเงินเท่าไหร่ก็แล้ว แต่ให้เรามโนถึงเงินเยอะๆที่กำลังหลั่งไหลมา เข้าบัญชีเราประมาณสิบเก้าวันนี้นะอ่า หรือวันนี้ เช่นวันนี้เราจะดึงดูดเงินอ่ะ ขอวันนี้ได้ไหมอ่ะนะ หลวงพ่อ ขอสามสิบคนวันนี้ได้ไหมในช่อง YouTube อ่ะ ให้มีคนทักมาซื้อสบู่ล้างหน้ากับหนูสามสิบคนวันนี้ ขอบคุณนะ ที่ส่งคนสามสิบคน มาในช่อง YouTube มาที่ Facebook inbox มาที่ Facebook ง่ายๆ สบายสบายด้วยเถอะ ถ้าหากหนูทำได้วันนี้ พวกคุณก็จะทำได้วันนี้เหมือนกัน จะทำยังไงให้ได้เงินหนึ่งพันบาทจะเอามาจากไหน สมมติว่าคุณอยากจะมาขายสบู่ล้างหน้ากับเรา ซื้อสบู่สองก้อนสามก้อนก็แล้วแต่ ราคาสองร้อยห้าสิบ ซื้อสิบก้อนหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบแต่เราไม่ขายส่ง เราขายปลีก ขายคอร์สราคาสามร้อยสิบบาทได้สบู่คนละก้อนเอาไปลองใช้ แล้วก็มาเรียนรู้การสร้างตัวตนไปด้วยกันค่ะ ขอให้พี่ทำได้วันนี้ ขอสามสิบคนในวันนี้ค่ะ พี่ขายได้สามสิบก้อนขายปลีกได้วันนี้ ทุกคนก็จะขายได้สามสิบก้อนเช่นกันลูก ได้กำไรเท่าไหร่พี่ สี่พันกว่าบาทขึ้นไปค่ะ โดยที่คุณไม่ต้องมีทุนเยอะเลย คุณก็สามารถหาเงินได้เท่ากันค่ะ เราขายได้สามสิบก้อน คุณก็ได้ขายได้สามสิบก้อนในวันนี้เลย คุณตัดสินใจซื้อสบู่ไปหนึ่งก้อน คุณใช้ดีประมาณเจ็ดวัน เจ็ดแปดวัน คุณก็ไปบอกต่อคนสามสิบคนของคุณหรือสร้างตัวตนเหมือนพี่ที่ทำใน YouTube ก็ได้ ใน Facebook ก็ได้ หรือไปขายให้คนแถวบ้านก็ได้สามสิบก้อน แล้วก็ชวนเขามาขายด้วยกัน แล้วเงินมันจะไปไหน มันเข้าตัวพี่ตัวแล้วตัวอีก เราต้อง train ทีมงาน train ลูกค้าเรา ให้ลูกค้ากลับมาซื้อแล้วซื้ออีกจากการ มาเป็นทีมงานของเราด้วย เราได้เขาได้ เราต้องบอกเขาแบบนี้ เราต้องพูดให้เขาชัดเจนว่าเราเนี่ยกำลัง ทำแบรนด์ในเรื่องของการขายสบู่ล้างหน้า รับตัวแทนจำหน่าย แล้วถ้าเขามาทำกับเราก็จะมีรายได้เยอะขึ้น จากที่รวยอยู่แล้วก็รวยอีก จากที่มี มีอยู่พันเดียว พันหนึ่งเนี่ยจะทำให้พี่ๆเพื่อนๆได้เงินเยอะขึ้น แล้วแต่เขาอยากได้เท่าไหร่ เราไม่ต้องไปขายฝันเขาว่าเขาจะได้เท่านั้นเท่านี้ การที่เราจะได้เงินแสนเงินล้านนั้นนะอยู่ที่เขาตั้งใจลงมือทำ เหมือนวันนี้พี่ตั้งเป้าจะขายให้ได้สามสิบก้อนใช่ไหม พี่นิดขายได้สี่พัน ทุกคนก็ได้สี่พันเช่นกันค่ะ ไปหาเงินหนึ่งพันมาจากไหน ไปหาค้าขายอะไรก็ได้ที่คุณรักที่คุณชอบ ค้าขายสังขยาก็ได้ ไปรับสังขยามาฟรีออเดอร์แล้วก็ขาย อย่างเงี้ยก็ได้ก็จะได้ขายเลย ราคาส่งแล้วก็มาบวกกำไรเอาอย่างเงี้ยค่ะ นิดๆหน่อยๆก็ได้กำไรแล้ว ต่อมา ขายขนมปังก็ได้นะ ถ้าคุณอยู่จังหวัดนนท์เนี่ย คุณหาขนมปังอยู่เตาปูน อยู่นนท์เบเกอรี่ ไปบวกสักห้าบาทสิบบาท คุณก็ได้รายได้เยอะขึ้นแล้ว ขายที่ไหนก็ได้ หรือขายให้เพื่อนกันเองก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ <coughs> แล้วให้เราขอบคุณเงินไปด้วยกันค่ะ ขอบคุณเงิน ฉันคู่ควรกับเงินล้าน ขอบคุณเงินล้านที่รักฉัน ฉันรักเงินล้าน เงินล้านไหลมาเทมาหาฉันตลอดเวลา เงินล้านหาง่ายและได้บ่อยๆ ยิ่งฉันช่วยเหลือผู้คนมากเท่าไหร่ ฉันยิ่งมั่งคั่งมากขึ้นเท่านั้น ฉันหาเงินเก่ง ฉันเก็บเงินเก่ง ฉันมีอิสรภาพทางด้านการเงิน ยิ่งฉันช่วยเหลือผู้คนมากเท่าไหร่ ฉันยิ่งมั่งคั่งมากขึ้นเท่านั้น เงินล้านมันก็แค่นี้เอง ฉันทำได้ ฉันหาเงินล้านได้ เงินล้านไม่ได้เยอะเลย เงินล้านนิดเดียว ฉันสามารถทำได้ ฉันมีความรู้มากพอที่จะได้จำนวนเงินมหาศาล ขอบคุณ เงิน ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่หลั่งไหลเข้ามาหาฉันตลอดเวลา ขอบคุณนะ ขอบคุณ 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 ให้เรารู้สึกอิ่มเต็มจากข้างในความคิดจิตใต้สำนึกของเราด้วย แล้วก็หัวใจของเราด้วยว่า คนอย่างเราเนี่ยสามารถขายสบู่ล้างหน้าให้ได้กำไรหลักล้านได้ ขายดีขายปัง ช่วยเหลือผู้คนได้เยอะ ได้ทั้งทุนทั้งกำไร เช่นทุนแปดแสนกว่ากำไรล้านกว่า เราก็สามารถทำได้ เราสามารถเสกยอดกลางอากาศได้ ทั้งๆที่เราไม่มีทุนเลย สมมติวันนี้เรามีทุนแค่หนึ่งพันบาทเนาะ เราซื้อสบู่ล้างหน้าไปสามก้อน ก็จะทำให้เราเนี่ยมีรายได้เยอะขึ้นแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ใช้เจ็ดแปดวันสิบวัน ผิวหมองคล้ำ มีใครมีปัญหานี้ไหม ผิวหมองคล้ำ มีกระ มีริ้วรอยบนใบหน้า นะเอาให้หน้าให้ดู อ่ะ อยากจะทาแป้งเนาะ แต่งหน้านะพี่น้อง ใครที่ชอบแต่งหน้าแบบนี้บ้างไหม แต่งหน้าแต่งตา ล้างเมคอัพไม่สะอาด พอหลังจากนั้นสิวผดสิวผื่นสิวอุดตัน สิวสเตียรอยด์ สิวสเตียรอยด์นี่เกิดจากอะไร สิวสเตียรอยด์เกิดจากที่เราเนี่ย อ่า ไปใช้ครีมที่มีสารประหลอดต่างๆ โดยที่ไม่รู้ตัว พอเลิกใช้ก็เกิดเอฟเฟกต์ เราต้องรู้สึกขอบคุณเงิน หนึ่งพัน บาท ฉันได้รับเงิน หนึ่งพัน บาท มาจากช่องทางที่ไม่คาดฝันสิ่งนี้ เป็นจำนวนเงินที่ฉันพอดีที่จะเอามาลงทุนขายสบู่ล้างหน้า ฉันมีหนทางหาเงิน หนึ่งพัน บาท มาได้เรียบร้อยแล้ว แล้วทีนี้คุณอาจจะไปแบบ ไปหากับพี่กับน้องญาติพี่น้องก็ได้นะ เขาจะให้คุณง่าย อ่ะ แต่ถ้าคุณได้แล้ว คุณจงมีสัจจะวาจาว่าจะหาคืนเขานะ หรือถ้าคุณ มีเงินเยอะอยู่แล้วก็ตัดสินใจมาทำด้วยกันนะหรือถ้าหากว่าคุณน่ะไม่ไม่รู้จะไปหาทางไหนคุณมาเรียนรู้กับเราทักมาที่ Facebook นิตยากรโสภา และเรามีคอร์สให้คุณเรียนรู้สร้างตัวตนพอคุณเปลี่ยนวิธีคิดได้คุณจะขายอะไรก็ได้บนโลกใบนี้ ขายได้เยอะเท่าไหร่ก็สามารถขายได้แต่เราต้องขายตัวเราเองก่อน เราต้องขายตัวตนของเราเองก่อนค่ะ ต่อมาค่ะเพื่อนๆ อะไรวะจะแบ่งปันอะไรเนี่ย เออมันต้องน้ำร้อนอะ อะ อะไรนะ ไหน เฟซเข้าห้องน้ำมาลูก เฟซเราไปทำบุญกันไหมลูก อาบน้ำกันเฟซแล้วๆ <coughs> ชวนลูกไปเรียนวัดบัวขวัญหรือว่า <laughs> นะทุกคน เดี๋ยวก็เปิดเทอมแล้ว เปิดเทอมก็เข้าวัดทุกวันเช้าเย็นเช้าเย็น <laughs> ไม่ได้ทำเยอะเลยทุกคนทำตามศรัทธานี่แหละเออ บุญเท่าไหร่ก็ทำ ในกรณีที่เราอ่ะ เราอยากมีเงินเยอะๆกันทุกคนแหละแต่วันที่เรามีอยู่น้อยๆเนี่ยไม่ได้มีเยอะ เราจะทำยังไง เราจะไปทำดีกับพ่อกับแม่โทรหาพ่อหาแม่ทุกวัน คุยกับท่านแบบนี้ก็ได้บุญ แล้วก็แบบบอกพ่อบอกแม่ว่าหนูกำลังตั้งใจทำอยู่นะเดี๋ยวหนูจะมีเงินให้พ่อให้แม่นะ เหมือนการเป็นแบบให้กำลังใจตัวเองให้กำลังใจแม่ไปด้วยเราจะได้มีกำลังใจในการลงมือทำบุญที่ดีที่สุดคือการโทรคุยกับพ่อกับแม่ในกรณีคนที่ การเงินติดขัด อยากมีเงินที่ดีขึ้นไปขอขมากับพ่อกับแม่จะได้หากินขึ้นจ้ะต่อมาขอโทษลูกขอโทษแฟน หรือถ้าไม่กล้าพูดกับเขา ไม่อยากคุยกันไม่เข้าใจนะผู้ชายก็ต้องขอโทษผู้หญิงเหมือนกันค่ะบางทีคุณก็ต้องมีความสำนึกรู้ผิดเหมือนกันนะว่าคุณเคยคิดพูดทำไม่ดีกับแฟนของคุณค่ะนะแล้วในขณะที่เขากำลังสวดมนต์นั่งสมาธิอยู่ทุกวันทุกวัน คุณก็ไม่ได้คิดดีต่อเขาค่ะนะ ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมหากินไม่ขึ้น หรือบางทีทุกคนนะคะใครบ้างที่มีเวรกรรมกับพี่นิดคะ <laughs> นะคะ คุณก็ต้องขออโหสิกรรมด้วยนะคะเพราะว่าอะไรฉันสวดมนต์มาทุกวันบางทีฉันไม่ได้บอกพวกไม่บอกใครก็มีค่ะนะคะเออ พี่ทำไมหนูเกิดเรื่องนี้ทำไมซวยอ่ะหนูไปอยู่ดีหนูหนูนินทาพี่หนูด่าพี่นิดอะขายของไม่ดีเลยอ่ะ นินทาบอกพื้นเอ่ยสารพัดตั้งสี่เนาะเออนะ มันมีคนรู้จักกันติดตามพี่อยู่อ่านะ ไม่ต้องแปลกใจหรอกเราไม่ได้แช่งใครค่ะไม่เคยคิดจะแช่งใครค่ะก็มีคือกันข่อยเคยมีเครียดข่อยก็เคยแซงผู้อื่นมาคือกันละจ้าพี่น้อง เออนะ แม่ก็เคยแช่งคนชิบหายมาเหมือนกันค่ะนะเขาด่าฉันฉันอดไม่ไหวก็แช่งเขาคืนเหมือนกันค่ะ นะ ทีนี้เราต้องรู้ด้วยว่าคนเราอ่ะคนรวยครูบาอาจารย์แต่ละคนเคยเกิดมีข้อผิดพลาดของชีวิตมาเหมือนกัน คนรวยมีสองแบบคนรวยที่นิสัยดีพูดจาดีทัศนคติบวกก็มีเยอะแยะถมไป คนรวยที่แบบ ขี้เหนียวก็มี ที่ชอบด่าว่าคนอื่นก็มีดูถูกคนอื่นก็มี แต่ทีนี้คุณอยากจะเป็นคนรวยแบบไหน คุณจะเป็นคนรวยที่ไปชี้หน้า คนอื่นแบบนี้ หรือจะเป็นคนรวยที่ ใจดีใจบุญ ทำแต่สิ่งที่ดี ถึงแม้ว่าการทำความดีของเราจะมีใครมาว่าเราก็แล้วแต่แต่เรา no care no สน เพราะเคยแคร์แล้วบ่เห็นให้เขามีชีวิตดีขึ้นได้พี่น้อง ไม่ทำให้เรามีเงินมีรายได้เลี้ยงดูตัวเราเลย อย่าอายที่จะออกหน้ากล้อง อย่าอายที่จะไลฟ์สด อย่าอายที่จะโพสต์ขายของ จงอาย ที่เราเนี่ยไม่รักตัวเอง ไม่เชื่อใจในตัวเองว่าเราจะทำได้ค่ะ คนที่คุณจะรักมากที่สุดก็คือคุณค่ะ ครูที่คุณจะรักมากที่สุด คือครูในตัวคุณ ทำไมเวลาเข้าไปหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถึงสบายใจท่านเหมือนเป็นคุณให้คุณไง เราไปหาองค์พ่อพระพิฆเนศทีไรทำไมเราถึงสบายใจ เพราะท่านเป็นคุณให้คุณไงเข้าใจไหม ท่านทำให้กระจกมันสะท้อนไปหาตัวคุณแต่มนุษย์ส่วนมากไม่รู้คีย์นี้ค่ะ รู้แต่ว่ากูรักองค์พ่อ มึงก็เลยรักตัวเอง รู้แต่ว่า รัก ปู่พญานาคปู่ไอ้ย่าปทุมมา ท่านก็สอนให้คุณอ่ะกำลังรักตัวเองอยู่ วันนี้ คุณซื้อสบู่ไปหนึ่งก้อน แต่ใช้แค่ก้อนเดียวมีปัญหาผิวหน้าเยอะมาก มันจะเป็นไปได้ไง ที่จะทำให้ผิวหน้าคุณหน้าใสหน้าเนียนหน้าเด็ก ไปตลอดชีวิตคุณต้องใช้ไปตลอดชีวิตผิวคุณจะดีขึ้นดีขึ้นสบู่จะช่วยฟื้นฟูคอลลาเจนใต้ผิว สบู่ของพี่จะช่วยซ่อมแซมผิวให้กลับมาแข็งแรงลดความมันลดอาการอักเสบต่างๆลดริ้วรอยลดใบหน้า ทำให้แบบกระชับใบหน้าหน้าเด้งหน้ากระชับอีกอย่างเงี้ยค่ะ ใช้ควบคู่กับครีมกันแดด แบรนด์ไหนก็ได้ อ่ะ หรือต่อไปพี่จะมีทุกอย่าง แบรนด์พี่จะมีทุกอย่าง ตั้งแต่เซรั่มแล้วก็ กันแดดค่ะนะทุกคน ที่จะผลิต ใช้เองขายเองทุกอย่างเลยค่ะตั้งแต่สบู่ล้างจุดซ่อนเร้น ยาสระผม อาหารเสริมแต่อาจจะซื้อกินเอาค่ะไม่ทำเองค่ะนะทุกคนอ่ะนะ แต่สกินแคร์ทำเองทุกอย่าง คุณคะ วันนี้ทุกคนสั่งซื้อสบู่คนละหนึ่งก้อน และลูกใช้ประมาณ เจ็ดแปด วัน ถ้าหนูมีปัญหาคล้ายๆกับเรานะ ทักมาสั่งซื้อสอบถาม แล้วก็มาเป็นทีมงานตัวแทนจำหน่ายกับแม่ได้เลยนะ แม่ยินดีต้อนรับ แล้วคุณคิดวางแผนเลยว่า ถ้าหนูใช้แล้วหนูจะขายให้ได้เท่าไหร่ เช่น หนูขายได้ห้าสิบก้อน โดยที่หนูไม่ต้องลงทุนนะลูก ให้ลูกค้าให้เพื่อนลงทุนช่วย สมมติว่าหนูขายได้ห้าสิบก้อน แม่ตั้งเป้าสามสิบก้อนเนาะ สมมติว่าลูกๆอ่ะอาจจะหนูต้องการเงินเยอะกว่ากว่าแม่ อยากรวยทันใจทันตาเห็นใช่ไหม หนูตั้งเป้าเลยว่าสิบเก้าวันเนี้ยยี่สิบเอ็ดวันเนี้ยหนูจะไปขายสบู่ช่วยแม่นิดเนี่ย คุณนั่นแหละได้ไม่ใช่เราได้ เราทำให้คุณได้เงินอ่ะ คุณอย่ามาคิดลบนะ เราทำให้คุณได้เงินอยู่ เข้าใจไหม เราหาหนทางให้คุณหาเงินได้ด้วยตัวเอง คุณขายได้สบู่ได้ห้าสิบก้อนโดยที่ไม่ต้องลงทุนเองค่ะ ลูกค้าลงทุนห้าพันห้าคุณได้กำไรเจ็ดพันแต่ขอร้องอย่างเดียวเจ็ดพันเนี่ยคุณคุณเปย์ตัวเองหน่อย ดูแลสุขภาพตัวเองด้วย แล้วก็เงินส่วนหนึ่งไปทำบุญค่ะ เจ็ดพันเนี้ยอาจจะทำสักห้าร้อยนะ ให้วัดเยอะหน่อย เพื่อจะทำให้เราเฮงขึ้นขึ้นยิ่งขึ้นไป อ่ะ นะ ต่อมา บางคนอาจจะตั้งเป้าหนึ่งร้อยก้อน หนูขายได้หนึ่งร้อยก้อน หนูเงินได้ได้หมื่นสี่กว่าบาท ไม่มีแบรนด์ไหนบอกเนี่ย ฉันอยากจะให้ทุกคนได้ รอดรวยแล้วมาช่วยเหลือผู้คนไปด้วยกัน แต่ถ้ามึงไม่ตั้งใจทำ มึงทำนั้นเล่นคิดบวกคิดลบอยู่นั่นล่ะ มันก็บ่ได้ เออ เคยเป็นมาก่อน ไม่อยากให้ทุกคนคิดลบ อยากให้ทุกคนคิดบวก อ่ะ ต่อมา ถ้าหนูขายได้ห้าร้อยก้อนละแม่ ถ้าหนูสามารถขายได้ห้าร้อยก้อน หนูสั่งซื้อสบู่ไปสิบก้อนนะลูกนะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วหนูกลับไปตั้งใจว่าหนูจะขายให้ได้ห้าร้อยก้อน เงินห้าหมื่นหนูต้องลงทุนห้าหมื่นใช่ไหม หนูไม่ต้องลงทุนเอง หนูให้ เอฟ ซี ให้ลูกศิษย์ของหนูมาซื้อช่วย แล้วก็หนูจะได้กำไรเจ็ด อะไรวะ หน่วยสิบร้อยพันหมื่น เจ็ดหมื่นกว่าบาท หนูจะได้เงินแสน หนูต้องขายให้ได้หนึ่งพัน หนูอยากได้เงินล้าน หนูต้องขายให้ได้หนึ่งหมื่นก้อนลูก หนึ่งหมื่นก้อนได้ล้านกว่า โดยที่หนูไม่ต้องลงทุนเอง มีจักรวาลลงทุนให้แปดแสนกว่า เลทนี้ตั้งมาเพื่อช่วยเหลือผู้คน รอดรวยแล้วข้าพเจ้าจะช่วยเหลือผู้คน ให้มั่งคั่งร่ำรวยและทำความดีไปด้วยกัน ไปด้วยกัน หากผู้ใดมีสัจจะแล้วจงทำสัจจะให้สำเร็จด้วยเถิด แล้วก็จงยึดมั่นในการทำความดีควบคู่กันไป แต่หากผู้ใดที่ทำตามสัจจะแล้วไม่ทำ คุณก็จะชีวิตคุณอยู่ที่เดิม ไม่มีทางดีขึ้น